แรงเท่าไหร่ ลมไม่แรงเท่าไหร่
เปล่าครับ <laughs> คนละเปล่าอยู่หันละ
เข้าหลุมเลย <laughs> ตีลงกระชากเอาเลย ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ เพิ่งปรับคอนสปูลเอง เอ้าติดยังดีนะ
ใจเย็นใจเย็นเห็นรอย
เอ้าติดสลายติด
คิดมองขาด
มอง
เชือกขาดแล้ว
อุ้ยมันรุดหรอบ่
ไปแล้ว
ฮะ
ปลาไม่อยู่แล้ว โถ่เอ้ยตัวแรกก็จะทำหลุดแล้วเหรอเนี่ย
บ่รุด ก็ดีนะครับ
ตามกระดีเป็นบ่
จำก็ดีใช่ ตกแล้วมันคว้าเลย น่าจะไม่อยู่แล้วครับใจ โอ้อยู่ยัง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 อยู่
มองเก่า
อ๋อไข่เก่า ไวเบชั่น20 กรัม
ไม่เป็นไรแล้วพกมาเยอะ
<laughs> แม่งปล้นมาเยอะ
ชอบกระดี่ก็ไม่บอก
หากไม่ดูกับตำมาแม่นบ่
ตามรุด
ให้รุดอีกแล้ว
คือกระถือมอง
ตามที่ยังมาเป็น
ส้มทอง
บ่อยู่แล้วครับรุดแล้ว
เห็นเหยื่ออยู่ใช่ไหม
รุดแล้ว
โถ่เอ้ยหลุดซะแล้ว โถทุกคนตัวแรกหลุดซะแล้ว เอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอาให้ได้เอาให้ได้แต่อย่าให้หลุดนะ ตัวแรกผมอะ
ไหนบ่มีแต่ต้องเลยบ่
นี่อยู่ครับตอนตักบ่ได้ครับ <laughs> ข้ามหม้อ
ติดข่ายอุ้ยข่ายเก่า
เจ้าฝ่ายเก่า
เก่าอย่างหนาเลยนะ
ตัวใหญ่
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่โอ้ต้องตัด
ตัดอย่างเดียว
นี่นะครับได้แล้วเว้ยตัวแรกไม่หลุด <laughs> ตัดนะครับ ปลาหลุดละ นี่นะตัวแรกตัวแรก อ้น micro jig นะครับ สิรินธรนะ micro jig สาย G โซ 0.6 นะครับ นี่โดนแล้วโอ้ระวังตกใจหมด <laughs> นี่นะครับสิรินธร สิรินธร
เอาผมเอาคืออย่างผมเอา
ที่ตักเอามาวะ ไม่ได้เอามา
ผมเอาที่ตักมานะ
ไม่ได้เอามาครับ
โอ้ย
โอ้โหใสอย่างตึง
ผมนึกว่าผมเอาที่ตักมานำเลย
โอ้ต้องยกแล้วครับไต
ไม่ได้เอาที่ตักมาเอาลืมที่ตักผมขับขึ้นเอาที่ตักเลย
ไม่ได้ครับเอาอันนี้แหละ ตักเลย
โอ้ยผมที่มันเป็นที่ตักเอาไหมเอาขึ้นมาหาผมเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดเต็มปากอยู่ครับ โอ้โหไต่ไม่เอาที่ตักมา
โอ้ยผมขึ้นเอาที่ตักได้อยู่เรื่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้หน่อยครับถือให้หน่อยเห็นผมเป็นหน้ากล้องก็พอ ไม่ตั้งขึ้นครับเห็นผมเป็นหน้ากล้องนี่นะครับ เรามาถึงสิรินธรแล้วนะ ตัวนี้กิน micro jig 7 กรัมนะครับตัวนี้เป็นกระสูบขีดนะนี่น่าจะเป็นตัวเมีย เพราะว่ามันอ้วนๆหน่อยนะครับ นี่ตัวแรก นี่นะครับกิน micro jig สี ลูกปลา นี่นะในปาก ลั่นคามือเลยนะครับสาย 0.6 นะครับวันนี้มาทดสอบสายด้วย ลองดูว่าเราจะรอดไหมแต่ตัวแรกมาถึงแล้วโคตรเฟี้ยว หลุดแล้ว ผมขอถ่ายรูปกับปลาหน่อย เองครับ อันนี้นะครับ นี่นะ มาถึงแล้ว ผมต้อง burn โชว์ไหมเนี่ยผมต้องสาย burn นะ <laughs> นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่นะเนี่ย <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วนะครับนี่กับ ชุดแวนฟิต C 2000นะครับแล้วก็สาย G โซ 0.6 สิรินธร โอเคครับ เราเข้า ป่าดอกสโหน ไม่รู้แหละดอกเหลืองๆเนี่ย รู้เขาเรียกอะไร
ต้นกระจับ
ต้นกระจับกระจับเขาควายปะ
จับตัวผู้
ไม่ใช่ต้นที่
แต่ข้าวควายนั่นแหละแต่ข้าวควายเป็นตัวเมีย
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวผู้ไม่มี
มี หมายความว่าไงไอ้ตัวที่มันเป็นเขาๆอะไรตัวผู้
ตัวเมียตัวนั้น มันจะมีลูก
เหรอ
ตัวนี้เป็นตัวผู้ไม่มีลูก ใบเหมือนกัน
อ๋อ กระจับเขาควายไปขอนแก่นเคยจอดซื้ออยู่มันก็มันๆเหมือนถั่ว
นั่นแหละแต่ตัวนี้เป็นตัวผู้
จุจะจุจะ
ตาตุ่มขนาด
งามแท้
ตาตุ่มมากเลย ข้างในไหมสีประคอบอะไรบ่ครับข้างใน
เข้าไป โอ้นาน นี่จะมาไม่ใส่อย่างที่เราต้อง
งานกะตีครับ
นี่เรามาเจอคอกนะครับคอกหลงฤดู ตาดีมากน้ำนิ่งๆปลาไม่ขึ้นด้วยนะ เหลือทั้งพ่อทั้งแม่ เดี๋ยวลองกวดดูครับ
ตื่นดีครับ อ้าวคอกมายามใดแนวใดอันนี้คอก
ใส่ไอซีปลาสูตรเพิ่นแจ่มกว่า ดินสั่นนะ
มีประสูตรบ่
เออ
น้ำตื้น
แม่นมันของหยาพอดีมันไล่กวดกันเลย
โอ้ยสุดไฟจวด
คือซับโหดใช่เลย คันแข็งที่
เรียนมานำไหม โอ้
เรียบร้อยครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่ ยำเหนียวตกไปเถอะยำนี้
<laughs> ให้มันวิ่งไปรอดนะ เอาแม็ก35ลงแค่ปลายครับ อย่าย้ำเยอะขอร้องมันจะหลุดอีก
ครับผมหัวเรือเลยครับขึ้นหัวเรือเลยเอาเบ็ดออกเลย โอ้นี่ gripper อยู่บ่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้
ไม่เป็นไรมืออาชีพยกเลย
gripper ผมบ่ได้เอามาคือกันเลย
เอาเข้าไปเห็นไงขันแข็งขันแข็งล็อกโหดคนก็โหด
โอ้
โอ้ยังลากออกได้เบรกปิดจนตายโอ้โหมี5 โล
ยหาโลเกิน
5 โล โอ
ใช่เลย้
ย big size big size ฟัก กินฟักไหมครับฟักไหม
เอาเหนื่อยๆด้วยครับ
โอ้โห
จะเกินได้
gripper ไม่มีกระชังที่ตักไตก็ไม่เอาขึ้นเรือครับจะเลยแล้วงานนี้โอ้โหกดคัน
เย็น
check in ครับ check in สิรินธรโอ้เข้าเกมง่ามเลย
ตีเลย
นี่ 4 โลบวกบวก
หัว เนี่ย
เอาไงดี มือจนสั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันหงายครับ
บวช
เต็มหมากเลยเต็มเยอะ
คนสับมือจนสั่น
โอ้ gripper ผมบ่ได้เอามาแล้ว gripper อยู่เรือนั่นเลย
เนาะที่ตรงที่ตักที่จับไม่มีอะไรสักอย่าง เป็นไงมั้ง
สวิงก็ได้ซ่อนดากเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวให้มัน
สวิง
หงาย เดี๋ยว
ในอากาศแล้ว
มันช็อก
เขาเงี้ยงเดียวเลยนี่ เขาเงี้ยงเดียวจกเหงือกเลย
ผมอยากโจมผมได้ ขนาดผมยกเลยทางต่อ
ปึ๊บ เดี๋ยวนะผมจะยกปลานะครับ
โอเค
ใช่โจมบาทเดียวเลยนะครับ
โยมสองมือสองมือ
เดี๋ยว
อย่าเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดระวังเบ็ด
ระวังเบ็ดมันควรเบ็ด
โยมส่วนไหมส่วนคืออุ้มลูกเห็นไหม
งาน
เออ
ระวังเบ็ดโจม
เดี๋ยว เอาที่ตักผมเลยครับโยนมาให้ผมเลย
ระวังคอนะครับเพื่อเบ็ดมันคอ
ก็คือรุดเลยนะ
คอรุดเลย
เอ้ย
ย่อเลยครับผมย่อหงายขึ้นมาหันเลย
นี่
ขาหางครับขาหาง
ตั้งหางตั้งหางอย่าตั้งหัว
จักมาไหนนะครับเดี๋ยว
โอ้ สมประกอบอะไร
ใส่คือเฮ็ดโหดไล่แต่ว่า
แต่ก็โหดร้ายกับเฮาเถอะวะ
ตั้งหางตั้งหาง
ผมว่าจะไปเอาอันนั้นเอาดาง มาเจ้า
มัน
ระวังเลยเขาเจ้า จมได้ครับ
เดี๋ยว มึง
เมื่อแต่ละฟาง
จกเหงือกขางเลยจกเหงือกขางว่ามีเบ็ด
บอกว่าอุ้มเลยนะอุ้มเลยนะ
ไม่ทำอะไรครับอุ้มจมหัวเนาะจมเขียวหัวเหงือก
จมหัวจมหางไหม
หนัก
กับหาง เพื่อบาดเดียว
หนักอยู่นะ
ไอ้ใจขึ้นมาเฮ็ดก็ได้
เดี๋ยวได้ครับใส่ผมเห็ดไป คิดขึ้นได้ครับ
ปึ๊บ มาไอ้ใจ
ไปเลย
อึ๊บ มีที่ตักนะครับ
ปึ๊บ ขึ้นเลยครับ
เกือบไม่รอด
มา ขอ พูดอะไรสักหน่อยสิ
พูดอะไรนะครับพูดอะไรหน่อยคุณอยากพูดอะไรครับ
เดี๋ยวปลดเบ็ดครับ ขอปลดเบ็ดนะครับ
นะ ยิ่งกว่างูเข็มไทยมหาสมุทรอ่ะ คอกหลงฤดู
เอาคีบอีกตัวหนึ่งนะ ขอคีบอีกตัวหนึงหน่อย ติดสวิง
ที่ผมเอาไป
โอ้ย ตัวนี้ หลังจากที่เมื่อเช้าทำหลุดไป 2-3 ตัวนะครับแต่เป็นกระสูบ
หลุดตั้งแต่เช้า
หลุดตั้งแต่เช้าเลยครับไม้แรกก็โดนเลยแต่เป็นกระสูบ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกแม็ก35เป็นไงบ้างครับ
คือ ก็ปลดล็อกครับ
ฉีก
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
หลังจากที่ทำหลุดมาทั้งวัน
<laughs> แม่งปลาตัวเดียวแม่งขิงกูทั้งวัน
อันนี้ก็เป็นปลาคอกหลงฤดูนะครับ
ผิดคิวผิดคิว
ไม่รู้มาไงมาตีกระสูบฝูงครับแต่เจอคอก ตีไปแค่3ไม้ครับโดน ไม้แรกหลุด
ขวางหน่อยเอาขวางหน่อยยกตัวของขวางหน่อย
ไม้แรกหลุด
ยกขึ้นสูงๆอีกหางมันต่ำกว่าคันเบ็ด เอ้ยสวย
หนักครับหนักประมาณ6ครับ
โอ้
ประมาณไซส์6
สองอันเดียวกัน
สูบบ่
ต้องใช้ปะ
แห้งๆนะ
อู้ปากกาย เย็ดเค หลังปากกายว่าอยู่มันขึ้นซ้ำ
เอาเลยครับ
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
เอาเบ็ดอะไรนะครับข้างๆนะครับเอาเบ็ดไปข้างๆนะครับ เอา เบ็ดไปข้างๆครับ
อย่าโดดอย่าโดดอย่า
กดไว้กดไว้กดหัวมันลงกดหัวมันลง เย็ดเค อ่อนๆหน่อยเบรกอะคลายออกหน่อย ปากกายนะครับ AVP วิป
คอยเย็นๆให้มันตาย
กายสิรินธรโอ้โหเจอ3สปีชีส์ แน่นๆเลย รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอาขึ้นเรือก่อน
<laughs> อ้าว ไอ้ปากกายเว้ย โอ้โห ว่าอายุมันขึ
เอาขึ้นยังไงเนี่ย้
นซ้ำ
ฮะ
อุ้มเหมือนเดิม
ไหน
มาผม
ใจเย็น
ขอเยอะหน่อย
ขึ้นได้
โอ้
ให้มันเบิดครับนี่เอาครีมนี่ครับ
ย
เอาครีมนี่เข้าปากเลย
ไม่กล้าหนีบ
เงี้ยงเดียวด้วย เงี้ยงเดียวด้วยนะ
ให้มันเมื่อย
เดี๋ยวเหนื่อยก่อน ปากกายปากกายทุกคนปากกาย <laughs> แม่งฮอตจริงๆว่ะคนนี้ไม่เอาปลากระสูบเลยไงวะ
เลือกมองเลือกข้างมัน
เข้าหลุมมันพอดีผมว่า มันไม่เอาของผมก่อนผมตีก่อนเลยแล้วเนี่ย
คู่ขึ้นคู่ได้ครับประกาศผมเห็นขึ้นคู่ได้
โอ้โหหยอดลงหลุมรังปลากายพอดีนะครับ
โอ้ยใจ อยากได้ที่ตักมากเลย
แต่ก็ไม่ถือที่ตักมานะครับดูหัวเราะเยาะชะโดก็ได้อุ้ม โซซัสโซเซขึ้นนะครับ
สุดยอด
เอาไงดีเนี่ย ฮะ ไอ้ใจ เอาไงดีครับ
นี่ครับเอาครีมหนีบปากเลยครับ ครีมหนีบแห้งๆได้เลยครับอย่าว่างนี่ พอปากมันหน่อย แต่ว่าปุ่มขึ้นที่เก่าก็ได้เอาของตาย
มา ทุลักทุเลไตไต
ทุกข้างกิปเปอร์กับ
ทิปเปอร์ก็มี โอ้เข้าเต็มกรามโอ้
ให้มันแห้งแห้งครับแห้งแห้งนั่นเบิดครับให้มัน
เสียวแวบเสียวแวบ
อย่าฝืน
โอ้ยต่ำเรือหัวแตก
อย่าฝืน
ไม่เคยเล่นปลาหวานขนาดนี้มาก่อน ทิ้งตัวนะครับ เหมือนเย่อ ฝาบ้าน
หวานๆไป นี่ห้ามปล่อยเลยครับเด้อ เหนียวแห้งเลย แห้งที่สุดเท่าที่แห้งเลย
โอ้โอ้ ยังข้ามมาอีกเหรอ โอ้
แห้งแห้งโอ้ยมันจะรุดไปทางนั้นเลยนะครับ เหนียวแห้งเลยครับ
นี่ดึงขึ้น
จับมาโชว์เลยครับ Man of the match สปีชีส์หายาก
อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ7หรือ8นี่แหละครับ เป็นปลากายตัวแรกในชีวิตนะครับ
โอ้โห ถวายเบชั่นนะครับ
เหยื่อของ AVP Lure นะครับ
โอ้โห
เหยื่อล็อกเหยื่อลักครับเหยื่อลัก
เหยื่อยืม เหยื่อรักเอาอยู่เฮือน โอ้เต็มปากนะครับนี่ดูหน่อยครับ โอ้โหอันนี้เฉียวหลุดให้อยู่ในปากรอบนึงแล้วนะแผลข้างบนนะ
แผลมุมปากครับแผลมุมปากอันนี้ไม่กล้ายกโชว์นะครับ เพราะมัน กลัวครับ
จกเหงือก
โอ้ อันนี้จกไม่ได้ครับ
จกเหงือกนี่คมมาก
ตัวนี้เอาเขาอันนั้นได้ครับท้ายดูเอา ล่างเลย
เป็นคนถ่ายรูปได้ไหมอยากถ่ายรูปคู่กับตัวนี้มากเลย เดี๋ยวผมสละผ้าผมมาจับเอาก็ได้ เดี๋ยวขอดูเหยื่อหนะครับ โห โคตรหมานอะ คนหาอะไร หมานชิบหาย
ไม่ได้มาตีกระสูบนะครับ
นี่
เขามาตีปลาแปลกนะ
คู่มันคือ
เนี่ยปลากาย
ผมเห็นขึ้นคู่แล้วมันขึ้นคู่เลยอยู่
เอาใส่ลังก่อนไหม
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ถ้าอยู่
อ่ะ
อันนี้ความรู้สึกนะครับ
ความรู้สึกคนถือปลาไม่ใช่ปลาผมนะ โอ้โห
เหงือกคมมะ
เหงือกคมเหรอ ไงดีวะ
เหงือกคมเหงือกคม
อยากคมแต่อยากถ่ายวะ ไม่เป็นไร
ล็อกไว้ ล็อกอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
จับแน่นๆอย่าล้วงเหงือกคม
ทำไงดีอ่ะ
ยกเลย
อ่ะปิดกล้องก่อนกดข้างล่าง นี่นะครับ
ความรู้สึกครับ
โอ้ไม่เคยเจอปลานี่นะเป็นสปีชีส์ที่หายากมากนะครับ อันนี้น่าจะกี่โลครับเนี่ย
ประมาณ6 หรือ 7ไซส์เท่าไหร่ครับ
ให้เท่าไหร่
ประมาณ5 ไซส์5
ประมาณไซส์ 5อ่ะ
5 ไซส์บอกว่าไซส์5
ไซส์5ก็ไซส์5นะครับเป็นยินไวเบชั่นนะครับ ได้ด้วยคันแม็ก35นะครับ PE 6สาย PE G Show นะครับ PE 6นะ ได้โดยไตออฟเขื่อนน้ำพุงมาไกล นี่นะครับ
มาเขื่อนสิรินธร
มาสิรินธรนะไซส์นี้ อ่ะกด เดี๋ยว ทีนี้โทรศัพท์ มาถึงที่แล้วนะครับไต่รับถึงมือ <laughs> เอาเปิดถังให้ดูหน่อยครับโอ้ย โอ้ขี้ตม ไหน โอ้โห เค ทำอะไรกินอร่อยวะเนี่ย
ทอดปลากาย
โอ้ย
มาถึงแล้วสิรินธร
ชายตีก่อนนะตัวเนี้ยชายตีก่อนนะ ขอดูชะโดหน่อย
ผู้ใหญ่เติบเลย นี่ระวังหาอยู่ครับสี่หาเนี่ยนะครับที่ตัวปลาลงมาหาไปเลย
ขอดูโดโด้หน่อย
ใช้ยัง
สุดยอดแล้วแห้งเขาแห้งก็พอโดได้ครับ แห้งแบบ มันยังทอเลยดึง
แห้งแป๊บเดียวครับ
ในปัตตภีนี้ คอกลงฤดู
อันนี้ก็มาถึงแล้วสิรินธร
โอ้ เอาปลาผมมาโชว์หน่อย เอาปลา คนได้ก่อนทำไมมันเจ็บตัวทุกทีเลยวะ
นี่คือปลา
ปลาของชาย <laughs> อายดิ
กำหัวไม่เห็นหางเลย
ก็ <laughs> ปลาของชายนะครับนี่คือปลาของชาย โอ้ช้ำใจ เลี้ยงปลาหน่อยเลี้ยงปลาหน่อย เลี้ยงปลาหน่อยโอ้โห
เอาขึ้นมาเลยครับ
ผมบอกเลยว่าสิรินธรหากระสูบไม่เจอครับ คลิปนี้ อ่ะแล้วก็ค่าไต่นะครับทั้งวันแล้วก็กับข้าวนี่เราหามาเผื่อไต่เลยนะก็ประมาณ 1,200 บาทนะครับแล้วก็วิ่งมาเส้นนี้ พัทยาน้อยก็โทรมาแล้วก็เตรียมขึ้นเครื่องเลยนะครับมีหมายเยอะหมายเยอะมากแต่ว่าไปกันไม่หมดนะครับเพราะตอนเช้ามันลมแรง อ่ะเดี๋ยวสรุปผลงานตอนค่ำให้อีกทีนะครับวันนี้ก็ลุยกันตีปลากายหลุมกันก่อน นู่นคนหมานสุด ไม่น่ามาเลย สวัสดีครับตอนนี้ก็จะได้เวลากลับแล้วนะครับ สู้มาทั้งวันเขาบอกว่าสิรินธรกระสูบเยอะนะครับตามหากระสูบไม่เจอนะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่ปลาเกมที่เราตามหาคอกหลงปลากายหลุมนะครับ ตีมั่วๆมันก็กัดนะ ดูแดดอย่างร้อนนะครับน้ำนิ่งเป็นกระจกเลยตอนนี้ผมอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะครับ พั
พัทยาน้อย
ทยาน้อยนะครับ ก็เรามาตีปลากายจิบต่อนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหน้าพัทยาน้อยเลย วันนี้ก็มาเทสอุปกรณ์นะครับกับสายที่ผมเอาเข้ามานะ G Show นะครับ วันนี้ไต่ออฟจากสกลนครนะครับได้รับไป test PE 6นะ ผมใช้ 0.6 กับ กับ PE 3แต่ผมไม่ค่อยได้ตัวนะครับ ผมได้แค่กระสูบ มีคลิปดึงกันด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปแต้มให้ฟังนะครับ ก่อนกลับเนาะเดี๋ยวอาจจะค่ำเพราะว่าเราต้องตีปลากายนะครับ เดี๋ยวเราเคาะหลุมมันก่อน ก็เดี๋ยวฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กระดี่ AVP Whip นะครับ22 กรัม แล้วก็ micro jig นะครับ วันนี้มีผลงานด้วย ก็มีชะโดลงมานิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยว ผมลุยกันต่อแล้ว อันนี้ขอบคุณไต่ด้วยครับไต่ขอเบอร์หน่อยครับ
ครับผม 081 ครับ
081
718
718
8118
8118 นะครับ ที่สิรินธรนะครับไต่อะไรนะครับ
ไหนสมพรครับ
ไต่สมพรนะครับไต่นี่พาเข้าหมายกระสูบแต่ว่าได้ปลาแปลกเสมอนะครับ แต่ว่าชอบตรงที่ไต่แกพาไปหมายชะโดครับตัวใหญ่มากจิบเนียนๆนะ แต่ปัญหาคือมันขึ้นไกลตีไม่ทัน ถ้าใครอยากจะมาก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ก็หรือไม่ก็ โทรเลย ก็เขาอยู่แถวนี้นะครับ แต่ว่าหมายสวยจริง ปลาฝูงนะครับ แต่ว่าพวกผม ไม่ค่อยตามมันนะ